ABBAS Channel วันนี้จะมาวิเคราะห์ผมในรายการ ONE ลุมพินี แปดสิบเอ็ด นะครับผมศึกใหญ่นะครับผมคู่เอกจะเป็นซุปเปอร์บอลกับโจณัฐวุฒินะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วยนะครับอยู่แล้วครับผมเอาเริ่มที่คู่แรกนะครับผมเอวาสกุนะครับผมเจอกับฤทธิเดช คู่นี้เนี่ยครับผมส่วนตัวชอบไปที่ เอวาสกุเหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่า จะได้ความเอ่อคล่องแคล่วว่องไวฤทธิเดชถ้าไม่ได้นับก่อนก็ค่อนข้างจะชนะยากครับผมเลยชอบไปที่เอวาสกุนะครับผมคู่ที่สองเนี่ยฮิโรกิกับอีเลียฟเนี่ยอีเลียฟเฮนาฮาชิเนี่ยครับผมฮิโรกิก็แชมป์คิกบ็อกซิ่งนะผมก่อนหน้านี้ก็ที่ต่อยกับเพชรธนงไฟต์ล่าสุดก็แพ้ให้จีนอีเลียฟเนี่ยคนนี้เคยชนะซุปเปอร์เล็กมาตอนนั้นชนะไม่เอกฉันท์ด้วยแต่ด้วยฟอร์มด้วยอะไรเนี่ย ก็น่าไปที่อีเลียฟเหมือนกันนะครับผม คู่นี้ก็ค่อนข้างยากอะนะครับผมอ่ะการเนี่ยคู่นี้เนี่ยโหผม ผมจะค่อนข้างแบบว่ากักๆเหมือนกันนะผม พูดยากเหมือนกันคู่ที่ห้าเนี่ยเจ้าเสือใหญ่ กับสุริยันเล็กหลายคนชอบไปที่เจ้าเสือใหญ่ผมเพราะมีความไว ความไวครับผมส่วนสุริยันเล็กเนี่ยหนัก แต่ช้านะครับผม ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นเพื่อนกับสุริยันเล็กก็ต้องขออนุญาตเชียร์ไปที่สุริยันเล็กนะผม อันไหนที่ผมวงสีฟ้าๆคือผมแบบ ก็ไปไปดูเอานะผมเป็นความชอบส่วนตัวนะครับผม อ่าผมชอบไปที่สุริยันเล็กผมมองว่าสุริยันเล็กเนี่ยคือ หมัดหนักนะครับผมผมว่าสุริยันเล็กไม่มีโดนทีเดียวจอดแน่นอนผมเจ้านี้โดนยังไงก็ลุกขึ้นมาสู้ตลอดนะครับผมแต่ถ้าภายในสองยกยังไม่มีนับไม่มีอะไรเนี่ยผมว่า เอาสุริยันเล็กไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมแต่แบบสองยกสุริยันเล็กดูแพ้แล้วมันยี่สิบหนึ่งแล้ว ไงยกสามถ้ามวยวันถ้ายังไม่มีใครโดนนับโดนน้องเนี่ยแค่นับเดียวอ่ะมันมันของมันโดนกันได้ครับผม ยังไงมันก็มีสิทธิ์นับเหมือนกันนะครับผมไกลก็ผมขอไปที่สุริยันเล็กนะครับผม คู่ที่หกนาฬิกาเนี่ยครับผมเสือคิมครับผมกับโอทิส อ่าพูดถึงเสือคิม เสือคิมเนี่ยครับผมอาวุธแกหนักหน่วงอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าจะเป็นรองจะเป็นรองอ่าช้านิดนึงนะครับผม ส่วนเจ้าโอทิสเนี่ยก็เพิ่งจะมาโชว์ฟอร์มในรายการวันนะครับผมก็ชนะเจ้าอ่าก้องไก่ไป วันนั้นโดนนับไปก่อนแล้วแล้วมาชนะน็อกในยกสุดท้ายถ้าพูดถึงทรงมวยเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเสือคิมไม่พลาดไปโดนโดนก่อนนะผมไม่ไม่พลาดไปโดนนับนับก่อนนะผมไม่ตามก่อนเนี่ย ผมว่าไปที่เสือคิมได้ผมเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องกระดูกมวยที่เสือคิมเจอมานักชกฝรั่งเนี่ย อ่าเจอมาก่อนหน้านี้คือโหดโหดดุดุทั้งนั้นเลยนะครับผมงานก็ไปที่เสือคิมได้อยู่ครับ